สวัสดีค่ะ I love to review นะคะ วันนี้เราจะมาย้อมสีผมกัน ไม่เคยย้อมสีผมมานานมากแล้วนะคะ ไม่ใช่ไม่เคยย้อม ย้อมเป็นประจำแต่ทุกทีจะไปที่ร้าน แต่ช่วงนี้ประหยัดงบค่ะ เพราะจะเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นเพราะย้อมร้านทีผมเรายาวเนาะ ย้อมครั้งหนึ่งก็ สองพันห้าร้อย เราแบบทำให้ไร้บารยาทอะไรแบบนี้ คือตอนนี้ต้องเติมโคนผมนะคะ ก็เลยจะลองมาเติมเอง ไม่รู้ว่ากลับไปพี่ที่ร้านเขาจะด่าหรือเปล่า ต้องมาแก้สีอีกบวกอีกพันห้าอะไรอย่างนี้เราก็แบบโอเคค่ะ <laughs> เป็นการลองครั้งแรกนะคะ ถือว่าจะได้ทนไปอีกหกเดือนเนาะ โอเค ก็เห็นอันนี้มาเนาะ ก็คือคล้ายๆสีผมเก่าเรา แต่เราจะมีไฮไลท์ด้วยเนาะ แต่เราจะเติมแค่โคน ก็อันนี้เป็นแบบโฟมนะคะ พอดีเห็นมันลดราคา เจอของลดราคาไม่ได้เลย จากร้อยสองร้อยสามสิบกว่าบาท สามสิบสี่เหลือแค่ร้อยสามสิบสี่บาทนะคะ อันนี้เป็นของ Schwarzkopf นะคะ อ่านผิดแก้ให้อ่านผิดบอกด้วยนะคะ สี Berry Ash Fresh Home Hair Color น้ำตาลเทานะคะ ก็ก็มาอ่านพร้อมกันนะคะ แล้วก็จะทำเลยเนาะ อันนี้เป็นอะไร นี่เป็นแบบโฟมนะคะ Easy Push Pump หัวปั๊มเนาะ ผลิตภัณฑ์นี้ไม่เหมาะกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบหก ปีนะคะ ใครอายุน้อยกว่า สิบหก ปี เปิดกดคลิปกดคลิปผ่านไปได้เลยนะคะ <laughs> อย่าลองเองนะคะ ลูกเดี๋ยวตาบอด โอเค Flat Light Moisture Moisture Hair Mask อ๋อเขาแถม hair mask ให้ด้วยเหรอในนี้ นี่ยังไม่ได้แกะนะเดี๋ยวมันแกะด้วยกัน อ่ะเดี๋ยวก่อน มาอ่านก่อน อ่านคร่าวๆก่อนเพื่อความสบายใจนะพอย้อมพังเอาคืนไม่ได้นะคะ ไปแก้ทีก็หลักพันเนาะ ฝาเด้งออกมาแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้คือสีนะคะ ถ้าสีผมสว่างอยู่แล้ว อย่างสีผมชาวต่างชาติ มันก็จะออกเป็นน้ำตาลเทาเนาะ ash brown ash แปลว่าขี้เถ้านะคะ ใช่ไหมใช่เออ ash brown สีขี้เถ้าน้ำตาล อ่า ถ้าคนผมดำมันก็ออกนิดๆเองเนาะออกกลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม อืม โคนเราประมาณนี้ก็ได้ก็ คือเราอยากจะให้มัน blend กับสีผมเก่า เออ สีผมที่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผม สีผมก่อนทำอุณหภูมิห้อง และระยะเวลาที่ทิ้งสีเส้นผม <sighs> มีคู่มือให้ในกล่องนะคะ เออ สภาพเส้นผมอุณหภูมิห้อง หากต้องการฟอกหรือย้อมอีกครั้งใช้ผลิตภัณฑ์นี้ควรอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์เพื่อไม่ให้ผลกระทบต่อหนังศีรษะหัวลอกนะคะเคยเห็นคลิปแม่ที่หัวลอกอะน่ากลัวมากเลยอะที่เขากัดสีผมแล้วเขาไม่ได้กันหนังหัว คือทุกครั้งที่เราไปกัดที่ร้านที่ราคาราคาแพงๆพี่เขามีประสบการณ์หน่อยนะคะ คือเวลากัดผมอะเขาจะไม่กัดไปโดนโคนหนังหัวเลยนะ เขาจะทาแบบประมาณหนึ่งเซนติเมตรเลยออกมา จะไม่มีการโดนโคนผมเลย ใช่ ที่ข่าวที่โดนโคนผมอะแล้วเหมือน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 เป็นรอยแบบเป็นแผลไหม้เลยอะคือหนังศีรษะแบบเปิดแบบเป็นแผลไหม้แบบเละเลยอะคือน่ากลัวมากอะเหมือนเหมือนโดนน้ำร้อนลวกอะอุ้ยอย่านะอย่าไปแกะคืออันนี้มันเป็นแบบย้อมเองเนาะมันเลยกัดได้ไม่แรง มันโดนหนังหัวได้เนาะเพราะทำอยู่บ้านมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่โดน แต่ถ้าจะกัดสีผมนะคะ ให้เพื่อนทำให้ที่ทำมีประสบการณ์เนาะหรือว่าช่าง อย่าทาโดนหนังหัวเด็ดขาดนะคะ มันจะลอกและแสบมาก โอเคอะเดี๋ยวดูวิธีใช้คร่าวๆ เขาบอกว่าส่วนผสมลงในขวดเป็น developer เปิดกดฝาปั๊มไม่ต้องเขย่าชโลมเส้นผมให้แห้งกระจายทั่วถึงทิ้งไว้เอาอ่านข้ามโอเคก่อนกดฝาปั๊มให้สุดด้วยความแรงโอเคไม่มีอะไรใส่ถุงมือด้วยนะชโลมอย่างน้อยถึงยี่สิบถึงสามสิบนาทีล้างผมออกด้วยน้ำสะอาดแล้วสระด้วยแชมพูหลังแชมพูไอ้หลังแชมพูบำรุงด้วย moisturizer hair mask อันนี้ที่เขาแถมให้ใช่ไหมนี่ข้างหลังข้างหลังเขียนว่าไงเนื้อโฟมนุ่มละเอียดสีทั่วถึงปั๊มฝาปั๊มให้การย้อมผมเป็นเรื่องง่าย นี่ต้องเจาะนี่ด้วยนะ แล้วเอาขวดปั๊มยัดลงไปเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวแกะก่อนแล้วค่อยเจาะ Face Light Moisturizer Hair Mask with Water Lily Extract Moisturizer อ่านภาษาไทยแล้วกัน Flat Light Moisturizer Hair Mask ความสารสกัดจาก Water Lily ส่วนประกอบให้ความชุ่มชื้นให้ผมเปล่งประกายสดใสนะคะ มาดูกัน โอเค อ่ะ น้องเด้งออกมาให้ดูละ เอานะคะ มีหนึ่งอ่ะ เทเลย อ่าโอเค มีอะไรบ้าง อันนี้นะ เรียกว่าอะไร อันนี้เรียกว่า developer นะคะ agent สอง อันนี้ developer หนึ่งโอเคเนาะ ก็คืออันนี้ใส่ในนี้เขย่าเขย่าเขย่าปิดฝาเอาง่ายๆเนาะ ทิ้งไว้ เมื่อกี้เท่าไหร่นะเขาบอกอะไรครึ่งชั่วโมงใช่ไหมโอเค อย่าอย่ายาวนานเกินนะคะ เดี๋ยวมันมีการผมผมไหม้ด้วยนะ เหมือนผมช็อตอะผมแบบเปื่อยยุ่ยเงี้ย คือแบบเปื่อยยุ่ยแบบยิ่งกว่าไม้กวาดอีกอะคือแบบไม่เอานะอย่างนั้นอย่าอย่าทิ้งนานเกินนะคะ เนาะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรา อันนี้ใช่ไหม อันนี้เสร็จแล้วก็ให้ใช้ Fresh Light Moisturizer Hair Mask อ่ะ ใช้อันนี้เนาะ หลังจากเปลี่ยนสีผมเสร็จ บำรุงเส้นผมประกอบด้วยสารสกัด water lily โอเค เดี๋ยวเราขอเราขอเวลาไปอ่านอันนี้ย้ำๆ <laughs> อีกรอบนึงนะคะทำเองไม่ทำมานานหลายปีมากแล้วไม่ค่อยมั่นใจเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวขอเจาะกล่องด้วยแป๊บนึงนะเดี๋ยวมามาแล้วค่ะยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ
โอเคค่ะแกะ
ยาวมากนะคะ อันนี้นะคะซูมไกลๆนะคะ ยาวมากนะคะ กระดาษนี้ยาวเท่าแขน ยาวกว่าแขนอีกนะคะ <laughs> แล้วมีถุงมือมาให้แอบอยู่ข้างในสองอันนะคะ ใครที่บอกว่าหาถุงมือไม่เจอ ก็คือเหมือนถุงมือปอกผลไม้เนาะ <laughs> โอเค ทุกคนควรจะอ่านอย่างนี้นะคะไม่ต้องไปดูรีวิวเลยนะคะ ดูรีวิวคร่าวๆเพื่อได้ไอเดียนะคะ แต่ว่าก่อนทำทุกคนควรย้ำและอ่านดูในนี้ให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะทำตามรูปนี่นะผสมผสม คือใครที่คิดว่าตัวเองเป็นคนแพ้ง่ายนะ เราเคยทำแล้วเราไม่แพ้นานมาละ นี่นะ ควรจะทำแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ ผสมนิดๆนะคะ developer หนึ่งกับสองเทมานิดนึงใส่ในจานคนๆแล้วก็เอาลองป้ายตรงท้องแขนตรงที่ผิวหนังมันผิวหนังมันบอบบางนะคะ แล้วดูว่าทิ้งไว้สามสิบนาทีดูว่ามันมีผื่นแพ้ไหมนะคะ ถ้าแพ้ห้ามใช้นะคะทุกคน นี่เนาะอ่านเนาะอ่านนะคะ เรื่องการแพ้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าตายได้นะ ที่เขาเรียกว่า anaphylaxis ที่มันแพ้รุนแรงเข้าระบบแล้วแบบทำให้แบบหลอดลมพองอะไรเงี้ยหายใจไม่ออกอะจริงๆตายได้นะ ต้องไปโรงพยาบาลด่วนแบบภายในกี่นาทีจำไม่ได้ละนี่นะโอเคนะ ทุกคนต้องอ่านนะคะระวังนะเออแล้วก่อนทำนะ แนะนำอันนึงก่อนทำให้แบ่ง developer ก็คือตัวเนี้ยเอ้ยตัวไหนอะเดี๋ยวนะแป๊บนึงตัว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  developer หนึ่งหรือสอง hair color agent นี่ตัว developer เออคือแบ่งตัวเนี้ยแบ่งตัว developer เนี่ยไว้นิดนึงนะเอาไว้เช็ดเวลามันติดตามขอบหูหรือขอบไหล่ผมเนี้ยค่ะแบ่งไว้นิดนึงเนาะมันจะเช็ดออกได้ง่ายกว่าอันนี้เคยอ่านเจอของยี่ห้ออะไรไม่รู้อะไม่อาจจะเป็นอันนี้แหละแต่เราหาไม่เจอนี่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 ไงนี่ไงเออไม่ใช่ อันนี้วิธีวิธีใส่ มีอะไรอีกไหมอ่ะนี่นะคะนี่นะคะเอออันนึงก็คืออย่าทำตอนผมเปียกนะคะไม่ใช่ว่าสระผมผมเปียกคือคือเราโง่หรือเราไม่รู้ตอนเด็กๆคือแบบคือเราแบบเอาผมไปจุ่มน้ำให้มันแบบหมาดๆแล้วก็ค่อยทำคือจริงๆทำไปบนผมแห้งเลยได้ไม่ต้องแบบไปรอผมหมาดคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเวลาเราทำหมาดอ่ะมันหมาดแล้วมีน้ำหยดอ่ะโง่มากแล้วมันก็หยดย้อยหมดเลยอ่ะทำไมเราทำอย่างนั้นเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้เราต้องมี skill นะคะนี่เนาะล้างแล้วเป่าให้แห้งทีหลังนะคะคือเขาบอกเลยว่าใส่ลงบนผมแห้งอ่ะเออแบ่งผมเป็นหลายช่ออาจจะเป็นของยี่ห้ออื่นก็ได้ที่จะมีบอกละเอียดว่าแบบใส่ใส่ลงบนผมแห้งจริงๆเราจำได้ว่าเราอ่านเจอถ้าผมยาวเอาแบ่งผมไปปลายเป็นหลายส่วนเริ่มจากด้านบนถ้าผมยาวให้นวดจับจับจับจนถึงปลายผมนวดทั้งศีรษะตรวจสอบชโลมแล้วก็ทิ้งไว้เช็ดออกด้วยกระดาษเช็ดหน้าถ้าจำเป็นให้รีบเช็ดนะคะเพราะไม่งั้นมันติดแล้วมันเช็ดยากนะอย่าลืมแบ่ง developer ไว้ด้วยนะเอาไว้เช็ดเช็ดสำลีใส่สำลีแล้วก็เช็ดเนาะตามตามไหล่ผมนะคะโอเคนี่เนาะระวังอย่าเข้าตานะคะอันนี้ที่บอกนะคะใครอายุต่ำกว่าสิบหกกดคลิปข้ามไปเลยนะคะอย่าอย่าทำนะคะลูกไปร้านหรือให้ผู้ปกครองทำให้นะคะแล้วก็สำหรับคุณคนที่มีผมขาวนะคะไม่สามารถใช้ปิดผมขาวได้นะคะตัวนี้เนาะมันก็จะยังเห็นผมขาวอยู่คือผมขาวมันเป็นผมสีสว่างใช่ไหมถ้าใส่ตัวนี้ปุ๊บ คือผมโดยรวมมันก็จะเปลี่ยนแต่ผมสีขาวมันก็จะเปลี่ยนเป็นผมมันก็จะเปลี่ยนเป็นสว่างขึ้นในเฉดสีนั้นคือมันไม่ได้ทำสำหรับปิดเฉดเปลี่ยนเป็นเฉดที่ดำขึ้น เนาะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะย้อมปิดผมขาวมันก็จะยังเป็นเห็นเส้นผมขาวๆอยู่แต่เปลี่ยนไปเป็นเปลี่ยนไปเป็นสี ash brown แทนก็ยังมีหงอกของ ash brown อยู่นะคะเพราะฉะนั้นปิดผมขาวไม่ได้นะคะตัวนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวจะย้อมแล้วจะมาบอกให้ดูนะคะคงไม่ถ่ายรูปหัวเราให้ดูเนาะอืมอายอ่ะบอกแค่นี้พอละ นี่เล่าให้ดูคร่าวๆว่าตัวนี้เราใช้นี่เนาะอุปกรณ์นะคะก็มีหวีอย่าลืมนาฬิกากับเวลาอ่ะนี่นะโอเคอันนี้อันนี้ก็ไว้หมักผมนะสักครึ่งชั่วโมงอ่ะอันนี้ใส่ถุงมือนะคะเจาะเมื่อกี้เจาะเรียบร้อยแล้วก็มือเจาะลงไปเลยนะนี่ทำก็คือปึ๊บนี่เปิดเปิดอ่ะเดี๋ยวก่อนเอาตัวสีดำใส่ในตัวสีขาวปึ๊บเขย่าเขย่าเขย่าปิดฝาด้วยนะเขย่าไม่ใช่อย่าอย่าเพิ่งใส่อันนี้แล้วเขย่านะคะเดี๋ยวกระจุยกระจุยกระจายเคยทำนะเละเทะแบบโง่มากเหมือนจะรัดยังไงรัดขั้นตอนแต่ปรากฏว่าแบบมันกระเด็นออกเละเทะติดผนังเช็ดไม่ออกค่ะเกือบโดนปรับเออตอนหอนักศึกษาให้ตายเถอะปิดปิดปิดเขย่าเขย่าแล้วก็เปิดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะมันก็จะปั๊มออกเป็นโฟมหัวโฟมเนาะอืม โอเคใช่แล้วอย่าลืมทิ้งอะไรเป็นที่เป็นทางนะคะมันจะกัดมือเนาะแล้วก็หมักผมด้วยตัวนี้นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะนี่ไงตรงนี้ไงเจอแล้วสภาพเส้นผมก่อนการย้อมนะคะไม่จำเป็นต้องสระผมก่อนการย้อม อย่างไรก็ตามหากผมสกปรกหรือมีการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆสำหรับผมเช่นสเปรย์สีผมหรือผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมกรุณาสระผมก่อนการย้อมอย่างน้อยหนึ่งวันงั้นแปลว่าผมคุณต้องแห้งแล้วถูกต้องไหมคะอย่างน้อยหนึ่งวันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสระผมนะคะระมัดระวังนะคะเราโดนไปแล้วติดติดผิวหนังไม่เป็นไรนะคะแต่ติดเสื้อผ้าใหม่ๆหรือติดพื้นติดผนังหอพักนักศึกษาอันนี้ไม่ไหวนะคะโดนปรับนะคะหอพักไม่ได้นะคะเด็กๆเนาะเลือกสวมเสื้อผ้าที่จะไม่สกปรกเราชอบเอาอะไรนะ ถุงพลาสติกอะใหญ่ๆหน่อยอะมัดคอไปข้างหลังอะเอาแทนผ้ามัดทั้งหน้าทั้งหลังเลย นี่อีกอันนึงอย่าลืมทาครีมที่หูใช่ใช่ใช่อย่าลืมเอาใช้วัสลีนก็ได้เนาะใช้ครีมก็ได้อะไรที่มันแบบเป็นแบบมันๆเนาะเพราะมันจะได้เช็ดออกกรุณาสวมถุงมือนะเพราะมันจะติดเล็บแล้วก็จะกัดมือควรใช้หนังยางรัดส่วนปลายถุงด้วยระวังถุงมือหลุดถอดแว่นถอดตุ้มหูก่อนนะมันกัดนะลูกเดี๋ยวแว่นตุ้มหูเสียหมดนะคะอุณหภูมิห้องที่ดีที่สุดคือระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า อันนี้คือถ้าสมมติว่าประเทศไทยหน้าร้อนประมาณในห้องปกติประมาณสามสิบนี่ต้องเปิดแอร์ทำหรือเปล่าเออคิดว่าอย่างนั้นนะอุณหภูมิทำให้สีออกดีที่สุดเปิดแอร์ด้วยนะคะทุกคน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศานะคะโอเค